ขอเจริญพรญาติโยม หลังจากเมื่อวานมาถึงก็เข้าไปกราบ ขอความเมตตาจากพระอาจารย์ท่านก็ให้ความเมตตาให้พักหนึ่งคืน แล้วก็ ทำวัตรสวดมนต์เจริญพุทธมนต์ไปด้วยเลยนะครับ วันนี้เราก็ได้เดินขึ้นมา ถึงพระพุทธไสยาสน์ครับ ขึ้นมากราบ จะไปกราบอยู่สองจุดนะครับ วันนี้แล้วก็ จะได้แยก เดินออกไป อันนี้ก็ขอถ่ายทอดสดมันไม่เก็บภาพแล้วมันเหนื่อย ก็ขอถ่ายทอดสด ดูไปด้วยกันเลย ก็ขออนุโมทนา กับญาติโยม ที่ติดตามรับชม นี่คืออะไรอาจารย์
โมเดล โมเดล โมเดล
เป็นโมเดล โอ้ยเหนื่อย สวยเลยนะครับ เป็นโมเดลนะครับ โอ้เยอะไปหมดเลย ก็จะได้ขึ้นไปกราบ นะครับ ใครที่ยังไม่ได้มาก็ มีโอกาสก็มาเลยนะครับ ติด1 ใน 10ของประเทศนะครับที่ว่าสวยงามนะครับ มาถึงแล้ว ก็มากราบนะครับ ขอพรเป็นสิริมงคล ปีมงปีใหม่นะครับ โอ้สวยจริงๆ เป็นไวนิลนะครับไวนิลพระวิหารประดิษฐานพระองค์พระไสยาสน์โลกนาถศาสดามหามุนี วัดป่าภูก้อนตำบลนาคำ ตำบลบ้านก้องอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี เดี๋ยวจะเข้าพาไปชมด้านในนะครับ เดี๋ยวก็ขึ้นแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะพาไป ดูพระนอนด้วยนะไปกราบพระนอน นี่นะครับ เหนื่อยครับญาติโยมเดินขึ้นมานี่โอ้โห บริขารเอาไว้ข้างล่างครับไม่สามารถที่จะแบกขึ้นมาได้เพราะว่ามันหนักหนักมากๆนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดของพระอาจารย์ด้วยนะครับเป็นวันเกิดของพระอาจารย์ด้วย ปางวันเกิด เดี๋ยวขอคลุมผ้าก่อนคลุมผ้าจีวรก่อน เมื่อคืนก็เจริญพุทธมนต์นะครับ ก็พระองค์ท่านก็ทรงมาเป็น เคยมาที่นี่นะครับ มาเปิดงานนะครับ องค์พระ ท่านเจ้าอาวาสก็เล่าให้ฟังว่าท่านมาที่นี่นะ ก็เมื่อคืนก็ร่วมเจริญพุทธมนต์ครับ ถวาย เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมด้านบนนะ นิมนต์ครับอาจารย์ ก็จะถ่ายตั้งแต่เดินขึ้นมาแล้วโหรู้สึกจะไม่ไหวนะ เหนื่อย ชันมากนะครับทาง ขึ้นทางเดียว
อาจารย์เตรียมกล้องให้อัน
ไม่ขอเก็บภาพนะครับ ขอถ่ายเป็นไลฟ์สดไปเลยนะครับ ได้ดูพร้อมกันไปเลย จะมีอีกสองจุดนะครับ เดี๋ยวจะพา แล้วก็จะพาไปกราบพระท่านพระอาจารย์ด้วยนะครับ ก่อนจะออกเดินทางนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจากท่านแล้ว เดี๋ยวท่าน โอ้ยเหนื่อย ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวสุวรรณ
โอ้สวยจริงๆ ไปเราไปชม ด้านในกัน กลางคืนปิดนะครับกลางคืนปิด จะเปิดประมาณ8 โมงเช้า 8 โมงครึ่งนะครับ เปิดให้ ได้เข้ามานะครับ นี่ครับเวลาเปิด 8 โมงครึ่ง เวลาปิดก็ 17 โมงนะครับขึ้นมาไม่ได้นะครับ ขึ้นมาไม่ได้ กลางคืนเขาบอกจะสวยมากนะเพราะว่าไฟ นะครับ เปิดไฟนี่สวยเลยกลางคืน มีโอกาสก็ ขอเจริญพรญาติโยมมาเด้อก่อนปีใหม่ ใครที่ ยังไม่มาก็เข้าไปดู ในเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ของวัดได้ ภาพบรรยากาศหรือใครจะดูตรงไลฟ์สดตรงนี้ ก็ได้เลยนะครับก็ขออนุโมทนา โอ้ยไม่ไหวโยมเหนื่อย ดีไม่ได้เอาบริขารขึ้นมานะบริขารขึ้นมานี่ โอ้ยไม่ไหว โน่นครับหมู่บ้านที่เดินบิณฑบาตแล้วมองขึ้นมาเห็นนะครับก็จะเห็นตรงนี้ จะเห็นอยู่จุดนี้เด่น เข้าด้านข้างแล้วกัน ก็จะพาสวดมนต์ เดี๋ยวเดินดูรอบก่อน โอ้ย ท่านพระอาจารย์เจ้าว่าท่านมีความเมตตามากนะครับ เมื่อเช้าก็เจริญเมื่อคืนทำวัดสวดมนต์กับ ท่านนะครับแล้วก็เช้ามาท่านก็นิมนต์ให้ ฉันเช้าก่อนนะครับฉันเช้าแล้วก็ ให้ขึ้นมา กราบก่อนนะครับก่อน แล้วก็ถามหาพระอาจารย์ใหญ่ด้วยว่าพระอาจารย์ใหญ่เป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่าครับท่านก็รู้จักกันนะครับ ว่าเป็นลูกศิษย์ท่าน ก็เป็นบุญครับเป็นบุญ เราได้มาแล้วเรามากราบแล้ว โอ้ย เดินเหนื่อยไหม ขออนุโมทนาญาติโยมที่ มีโอกาสนะ ก็อยากให้มากัน เข้าข้างในกัน อันนี้เป็นพระนอนนะครับ องค์ใหญ่มากเลยนะครับ องค์ใหญ่ นี้จะเป็นด้านหน้านะ ด้านหน้าที่เดินเข้ามา ก็โยมก็ดูแล เดินไปดูด้านหลังก่อน ด้านหลังมีอะไรบ้าง ด้านหลังก็จะเป็นภาพ การสร้างประวัตินะครับ นี่จะเป็นการสร้างวันที่การเรียงหินอ่อน แกะสลัก 70 พรรษาณวิหารสังฆบิดา นี่คือท่านนะครับ ท่านเจ้าอาวาส มีความเมตตามากสุดๆเลย ครูบาอาจารย์ตรวจชมการทำงานของศิลปิน คนที่ออกแบบ ศิลปินแห่งชาติ อันนี้ครูบาอาจารย์ที่มาเยือนสักการะ นะครับ ก็มีพระมหาเถระทั้งนั้นเลยนะครับ หลวงปู่อินก็มานะครับ หลวงปู่อิน นี่พระองค์พาก็มานะ พระองค์พา เป็นประธานนะครับ พิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ นี่นะครับ ตรงนี้จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ แต่จะอยู่ตรงเกศนะครับ น่าจะเป็นพระเกศานะ พระเกศนะครับ ของพระพุทธรูปที่องค์นอนเนี่ยครับ ก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ครับ เพิ่งมาครั้งแรก ขออภัยญาติโยมเด้อ ก็พาดูคร่าว เดี๋ยวจะไปสวดมนต์นะ สวดมนต์กัน อ๋อ จะมีอีกที่หนึ่ง อริยสัจสี่ โอ้ สวยจริงๆ โยม สวยมากๆ เนี่ย พระม
รอนี่ รอ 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 เอาอีกทีละ นั่งๆ ทีละ
สวดมนต์
มากันดีกันดี
มา สวดมนต์นะ มาท่านไทย
ไปนั่งไหนเนี่ย ไปที่
Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu, amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, Kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe.
Vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā kāyasā vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi ahaṃ vandāmi sabbadā.
Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi.
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mātāpituguṇaṃ ahaṃ vandāmi. Guru-upajjhāyācariyaguṇaṃ ahaṃ vandāmi.
พระภิกษุถึงครูบาอาจารย์อีกหนึ่งครั้ง เอา มีลูกเดียวนะ
ฮะ ไม่ส่งแล้ว ไม่ส่งอยู่
ลูกเป็นโทรศัพท์ซ้ำบ่มี
ก็ส่งอีกอย่าง
มีแต่รูปโทรเล่นโทรศัพท์ จับแม่นแท้ อันนี้ปัดแสบเลย
อันนี้เป็นพระนอนนะครับ เดี๋ยวก็จะพา ไป พระมหาเจดีย์อีกนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะได้ไลฟ์สดให้ดู อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ ไปกราบท่านพระอาจารย์นะครับ ไปกราบลาท่านพระอาจารย์ เดี๋ยวจะให้เดินดูรอบๆ เดินดูรอบโอ้ไม่รู้จะลงทางไหน ก็ ใครที่มีโอกาสมานะญาติโยมก็มากราบได้นะปีใหม่ เอาโชคเอาชัยเอาบุญนะครับ เปิด 8:30 น.นะครับ ปิด 5 โมง 6 โมงนะปิด เลยเวลาขึ้นมาไม่ได้นะครับ เป็นนักท่องเที่ยวมาเยอะมากนะวันๆ 2-3 คันรถบัสนะครับ เทือกภูเขาพนังสปป.ลาว อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายวัดผาตากเสื้อจังหวัดหนองคาย เทือกเขาภูพานน้ำตกยุงทองวัดป่านาคำน้อย อำเภอนายุง วันนี้ก็จะ ไปอีกวัดหนึ่งนะครับเพราะว่าพระอาจารย์ ท่านให้ไปแวะ ปักกลดที่ วัดท่านนะครับ เมื่อวานเจอกับท่านพอดีท่านก็บอก ห่างจากนี่ไปประมาณ20 โลนะครับ แล้วก็จะได้ดูแผนที่ในการเดินอีกทีหนึ่งจะได้ กางแผนที่ประเทศไทยแล้วก็ปักหมุดนะครับจะได้เดินข้ามเข้าเขต จังหวัดลาวจังหวัดเลย นี่ครับเจดีย์ที่เราจะเดินไปนะครับ เห็นยอดเจดีย์อยู่นะครับ เล็กๆ ยอดไผ่นะครับ เราจะซูมให้ดู เดี๋ยวจะซูมให้ดู นี่ครับ เห็นยอดเจดีย์ไหม เนี่ย ยอดเจดีย์ เราก็จะเดินไปจุดนั้นนะครับ เดี๋ยวเดินดูรอบๆ ก่อน
นาคำน้อย นายยง
แล้วก็พระอาจารย์อีกรูปหนึ่งนะครับ ครูบาอาจารย์โทรมาตามนะครับ ท่านบอกให้ไปช่วยหมู่คณะฝั่งโน้นนะครับ เมื่อเช้าท่านก็ได้แยกจากเราไปนะครับ ก็เหลือแค่สามรูปนะครับ ที่จะเดินนะครับ อาจารย์เขาโทรมาตามนะครับ ให้ไปช่วย เพราะว่าไม่มีใครช่วยนะครับ ฝั่งโน้น เป็นเรื่องปกตินะครับ ก็ต้องแยกกันไป ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ก็ให้ดูคร่าวๆ พอประมาณ แล้วเราก็จะไปดูพระมหาเจดีย์อีกรอบหนึ่งนะครับ ด้านล่างก็จะไลฟ์สดให้ญาติโยมได้ดูอีกทีหนึ่ง ก็เป็นบุญนะครับ ใครที่ได้เข้ามาชมนะครับ มาขอขมา มาขอโพขอพรนะครับ ในการเดินในการประพฤติปฏิบัตินะครับ ว่าเราได้มาถึงแล้ว เดินมากราบ เราเดินมานะครับ เดินมาด้วยความตั้งใจนะครับ จาริกไปด้วย มาได้มาพัก มาปักกลด มาสวดมนต์นะครับ มากราบมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญ ถ้าใครมีโอกาสก็นั่งรถมาเที่ยวนะครับ มาเที่ยว โอ้ สวยจริงๆ โยม นี่อากาศถ้าเกิดหนาวมากก็จะเป็นทะเลหมอกเลยนะครับ เป็นทะเลหมอกเลย เอาสักหน่อยนะ เอาสักหน่อย ขอตีหน่อยนะ ดังไม่เหมือนกันนะ โอเค อันนี้จะเป็นทางลงด้วยมั้ย แต่เขาไม่ให้ลงนะครับ ทางผ่านพื้นที่เฉพาะเจ้าหน้าที่ สวยจริงโยม นี่ก็จะเป็นด้านข้างนะ อ่ะ ขอจบการถ่ายทอดสดไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ก็ขออนุโมทนาญาติโยมที่ได้รับชมรับฟัง ขอให้ได้มีส่วนร่วมในบุญโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ